ทรศัพท์ยางถ่ายเลยโอ้โหไอ้มันพ่อบวมแล้วได้เนี่ยไอ้
เออ แก่แล้ว พอพอตัดแหละ
โอ้โห มัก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 เหตุการเกษตรแนวนี้มันอุ้ยทั้งหมดมันมันเป็นร้อยกว่าบ่ไอ้ต้นทุเรียนเฮานี่
เจ็ดสิบกว่าต้นครับ
เจ็ดสิบกว่าต้น
ครับ สองต้นปลูกที่หลังงามขนาด
งามขนาดไหนเนาะพุ่นเนาะ
<laughs> ปลูกที่หลังโมปลูกที่หลังเกือบปี
เบิ่งซุ่มเข้าไปเบิ่งพี่น้องพุ่นต้น เอาเป็นว่าผมได้จักสี่หาต้นนี่ผมก็ม่วนน่ะล่ะ
ไอ้ต้นต้นนี้พ่วงพ่วงมานี่นี่ เนี่ยพ่วง
ตัวนี้พวงมานี่
แมนครับ
นี่เนาะครับเนาะ
คุณ ครับ นี่ลงรับแร่
หลงรับแร่
นี่ลงรับแร่ ต้นนี้ลงรับแร่
เฮ็ดจังไดเฮาคือจำได้อ้าย
<laughs>
เนาะ พี่น้องครับมันจำยากอยู่เด้นี่ถ้าเฮาบ่มีประสบการณ์ อ้ายแล้วตัวเฮาแล้วนี่พี่น้อง
ลงรับแร่ นกยิบชะนีไข่บ้านเฮาบ่
ครับ
กะ บ่ถือว่ายาก
บ่ถือว่ายาก
ถ้าถ้าเข้าใจวิธีดูแล
ครับ
ครับ
เชื้อโรคหลักๆเชื้อราหลักๆที่เพิ่นย้านที่สุดนี่ สำหรับมะละกอนี่คือเชื้อราเชื้อโรคอีหยังไง
ชาวสวนมะละกอที่ย่านที่สุดคือโรคไวรัสวงแหวน
ครับ ตัวเดียวนี่
แม่นครับตัวเดียวนี่ล่ะ
มันสิเข้าใส่ลงใส่ไอ้
ตัวพาหะนำโรคก็คือแมลงปากดูด
แมลงปากดูด
มันมัน
พวกเพี้ย
ยอดมันสิกูดลง
เพี้ยแป้งนี่บ่ไอ้
ยอดกูด ม้วน แม่นครับเพียไฟเพียม้วนแมลงปากดูดนี่แหละครับ
อืมครับ กะเดี๋ยวสิใส่เบอร์โทรไอเพิ่นนะครับผู้ใดสนใจ เกี่ยวกับพวกดินเนาะไอ้เนาะพวกปุ๋ยพวกอิหยังเกาะออร์แกนิกเนาะไอ้เนาะ
ครับ ครับ
ฮอร์โมนนะฮะ
ครับฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบ
ได้ผลบ่ได้ผลดีบ่ดีเดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นทุเรียนคนบ่เคยปลูกพี่น้อง แต่ว่าพอสิมีประสบการณ์แน่อยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับก็ศึกษาใน YouTube แน่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาพุ่น ยอดแตกว่าแม่น ให้กับพวกหวานปลาได้เนาะ
สองปีห้าเดือน
เฮ้ยสองปีห้าเดือนพี่น้องครับ
สิเข้าหกเดือนพุ่นรอหวยก็มีครับ
พาด เฒ่าแก่ทุเรียนพร้อมเฒ่าแก่บักฮงพร้อมพี่น้องเอ้ย อุ้ยบ่แม่นน้อยๆเด้นี่พี่น้องครับ
เจ็ดสิบกว่าต้น บริโภคน้ำมันเศร้า
ไอ้ปลูกตีคู่เลยเนาะไอ้เนาะ
นี่ละซ้ำเลี้ยวเห็นนี่ละตีคูนอกนั้นก็คือเดียว
ครับ ว่าผมมักต้นตีคู่แนวนี้แห้งไอ้
<laughs>
การล่มกระโชกหน่อยเนาะ
แม่นส่งส่งพุ่มงามอยู่ต้นนี้
เออเขาแต่งกิ่งตรงกลางมันให้มันเป็น
ต้นคู
พุ่มเลยหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ในสองต้นนี้เป็นพุ่มเดียวเลย
ตรงกลางคือตัดออกเลยกิ่ง
เฮ้ยพี่น้องครับสองปีกว่า
เอาแค่สองค่ะ สองปีห้าเดือนครับ
สองปีห้าเดือน
ครับ สองปีห้าเดือน
ห่วย ว่าเป็นตาเสือได้พี่น้องไอ้ซื้อมาต้นสูงต้นใหญ่ปานใดครับต้นน้อยต้นสูงต้นใหญ่
<laughs> ซื้อมาต้นประมาณเลื่อยแอล
ต้นจักร้อยเฮาซื้อมา
สองร้อยห้าสิบ
อืม
ซื้อมาแต่กันทะลัก
ใส่สองร้อยห้าสิบหน่อยเนาะ
ครับ
เป็นสายพันธุ์หยังครับไอ้
หมอนทองครับ หมอนทองกับไอ
สายพันธุ์หมอนทอง
หมูสั้นหมูหมูสั่งสั่งสั่งคิงสองต้น
หมูสัตว์กิ้ง อืมครับ
แล้วก็พวงมะนี่ย่างละต้นกับไอ้ชะนีไข่
ครับ
ลงรับแร่
โอ้ผุนมันอยู่ข้างล่างผุนน้ำ
แม่นครับมีเบิดผุนปลูกลงไปผุน
อู้
โค้งไปได้ไหว
ห่วยว่ามันน้อยๆตัวนี่พี่น้องครับ
โอ้ทั้งลมผุนก็มีผุน
โอ้มันลงไปหอดห่วยพุ่นบ่อ้าย
แม่นครับห่วยเป็นเป็นแดนเลยนะ
โอ้
หุ่นย่างลงมาผีกระไดผีทาง
มันมันหมอแห้งเด้อพี่น้องเด้ออู้เบิ่งต้นนี่แหมพี่น้องครับ ใบนี่เขียวปื้อเลยนะอ้ายเนาะ
อ่าใส่ออร์แกนิก ปุ๋ยออร์แกนิก
โอ้ ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
แล้วก็ฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบของออร์แกนิกคือกัน
เอาถ้าจะเอาความรู้ให้นะครับเด้อโทรมาเอาความรู้น้ำอ้ายเพิ่นขนาดคนบ่เคยปลูกเนาะอ้ายเนาะนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าไปได้สูตร ออร์แกนิกมาดีๆเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมไอ้คือไอ้ ปุ๋ยตัวนี้สามารถที่สิป้องกันเชื้อราได้ปุ๋ยของผมนี่
อืม ครับ
เป็นสารปรับปรุงดิน
ไปอ้ายเฮาโซนทางล่าง
ครับ
โซนทางล่างนำ
ตัวนี้ หมูซังคิง
โอ้ อันนี้สายพันธุ์มูซันคิง
ครับหมูซันคิง
เพิ่นสิแตกต่างออกไปเนาะอ้ายเนาะ
ใบสีน้อยใบบัวใหญ่คือหมอนทองครับ
อืมใบเรียวๆนี่นะครับพี่น้องครับอู้แตกยอดแตกซัดดีแห้งพี่น้องครับ
สองต้น
มูซันคิงนี่รสชาติเพิ่นเป็นจังไดอ้าย
ผมก็บ่ทันเคยเคยกินคือกัน
บ่เคยกินคือกัน
ครับ
บุ้ยเบิ่งพี่น้องคนบ่เคยปลูก
จังว่าเอามาลองปลูกเบิ่ง
เบิ่งคนบ่เคยปลูกพี่น้องมันตัวกันคือไดบุ
<laughs> รสชาติสิเป็นแนวใด
ปุ่นแต่งกิ่งแต่งงาทักกลางให้โล่งเพราะว่าเฮาเอาทรงปุ่มด้านข้างหน่อยเนาะ
อ่า ครับ ครับเอาทรงพุ่มด้านข้าง
ซื้อมาต้นเท่าใดอ้ายซื้อมาต้นจักบาทครับ
เอ๊ะตอนซื้อมานี่สองร้อยกว่าบาทมั้ง
สองร้อยกว่าบาท
ครับซื้อมารุ่นเดียวกันครับ
ก็ถือว่าแพงพอๆกับ เนาะครับเนาะพอๆกับไอ้พวกหมอนทองเนาะ
ครับ ครับ
อืม มันใส่เวลาจักปีครับตัวนี้ จังสิเป็นผลผลิตให้อ้าย ตามที่เราเคยศึกษามา
ตัวนี้บอก
ครับ มันคือ
ก็บ่ทันแน่ใจครับ แต่ว่า
มัน เราเพิ่งเคยลอง
เขาตามที่ศึกษามานี่เขาว่าอยาก
ครับ
ติดดอกยากกว่าหมอนทอง
แต่ว่าคันติดแล้วมันมันกิโลแพงกว่าหรือจังใดอ้าย
<laughs> กิโลแพงกว่าครับ
ครับไปข้างล่างน้ำพี่น้องครับอันนี้ปลูกที่หลังบ่อย
ข้างล่างครับ อันนี้ปลูกที่หลังที่หลังม้วนม้วนข้างบน
อุ้ยผมมักผมมักทำเลพี่น้องครับ
ไล่เรียกกัน
<laughs> มันคือเอ้ยบรรยากาศมันได้แห้งชุมพรหน่อยเนาะ
แม่น
<laughs>
<laughs> เอาแบบธรรมชาติเลยนะ
อืมอุ้ยกล้วยหอมบนพี่น้องกล้วยไข่
เออ กล้วยก็มีหุ่นกล้วยหอมกล้วยไข่
เอ้ย
บริโภคน้ำมาสอบ
อุ้ยข่อยวันซ่อนแห้งแต่ละต้นพี่น้องเอ้ย
มังคุดก็มีมีไว้ <laughs> หมากมังคุด
มันได้ทำเลอ้าย ทำเลมันได้แล้วก็
อ่า
การเกษตรเฮานี่มันบ่มีแนวตีเลยนะ
ครับอันนี้มังคุด
อืมมังคุดก็มีห้วย ว่าโอ้ติดห้วยเลยพี่น้องครับน้ำห้วยไหล
ติดห่วย
ใสนะครับพี่น้องครับ
ปุ่นกล้วย
อู้
<laughs> ห่วย
ย
กล้วยหอมกล้วยไข่หุ่นมีแต่เครือใหญ่ๆ
อุ้ย เอาเอาเดี๋ยวผมเบิ่งเครือนี้ก็ได้
<laughs>
อันนี้กล้วยไข่
ครับ
อือ
กล้วยไข่
อันนั้นกล้วยหอมทอง
กล้วยกล้วยหอมทองสิ
โอ้บอนพันแขนทองหรือพันหยังนี่ไอ้คือใหญ่แท้
จังว่าไปเอามาน้ำแต่อันพี่น้องจักพันใด
เอ้ย
พุ่น เจอหน่วยใหญ่มากินน้ำกินปุ๋ยน้ำทุเรียนเลย
ครับ โอ้ยแม่นี่เนาะผมยางเลยมาเองไหนนี่
ยังหน่วยใหญ่ <laughs> กินน้ำกินปุ๋ยน้ำทุเรียน
ผมพี่น้อง
เอ้ยหน่วย พุ่น
การเกษตร
ชมพู่ก็มี
ครับ
ผสมผสาน
เบิ่งได้พี่น้องได้ต้นทุเรียนแบบ
ครับ
ปลูกแบบสบายๆเลยเนาะเนาะ
ครับตัวนี้ปลูกรุ่นหลัง ประมาณสองปีเสร็จ
บ่ได้ บ่ได้ entertain อิหยังเพิ่นมากมายเนาะเนาะนี่เนาะ
ๆครับ
นี่เบิ่งหญ้าดูพี่น้องนี่
บ่ทันได้ตัดหญ้า ยังบ่ทันมีเวลาอยู่
แต่เบิ่งลำต้นที่บ้านนี่พี่น้องครับ นี่คือสูตรปุ๋ยของอ้ายแม่นบ่
ครับ ออร์แกนิก
แล้วก็ อืมผุ่นกล้วยไข่พี่น้องครับ
หวยไข่คุณ
เบิ่งซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เครือใหญ่ ต้นจนเสียหัก
พวน เอ้ยอ่อนซ่อนหลาย นั่นอ้าย เบิ่งพี่น้อง
อ่า ว่าได้ตัดปีเหรอ
อุ้ยว่ามันอยู่ปูตีนผู้น้อยเนาะ
<laughs> แม่น
เอาขึ้นข้างเทิงเลยอ้ายเฮาวัน
บรรยากาศฮะย่างออกมาพี่
ครับ เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นพาชมด้านนี้นำพี่น้องครับเป็น สอง อี พี อ่าช่วงช่วงนี้บ่าวทัดขอโทษขออภัยสำหรับ
บ่ทันมีเวลาค่ำมันสิหัก
กล่องสั้นนะพี่น้องเด้อบ่าวทัดขี้คร้านใส่ขากล่อง จับโทรศัพท์ยางถ่ายเลยโอ้โหไอ้มันพอบวมแล้วได้เนี่ยไอ้
เออแก่แล้ว พอพอตัดแหละ
โอ้โห มัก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 เหตุการณ์เกษตรแนวนี้มัน อุ้ยทั้งหมดมันมันเป็นร้อยกว่าอันบ่ไอ้ต้นทุเรียนเฮานี่
เจ็ดสิบกว่าต้นครับ
เจ็ดสิบกว่าต้น
ครับ สองต้นปลูกที่หลังงามขนาด
งามขนาดน้อยเนาะพุ่นเนาะ
<laughs> ปลูกที่หลังโมปลูกที่หลังเกือบปี
เบิ่งซุ่มเข้าไปเบิ่งพี่น้องพุ่นต้น เอาเป็นว่าผมได้จักสี่หาต้นนี่ผมก็ม่วนน่ะล่ะ
ไอ้ต้นต้นนี้พ่วงพ่วงมานี่นี่ เนี่ยพ่วงมานี่
ตัวนี้พวงมานี่
แม่นครับ
นี่เนาะครับเนาะ
คุณ ครับนี่ลงรับแร่
หลงรับแร่
นี่ลงรับแร่ ต้นนี้ลงรับแร่
เฮ็ดจังไดเฮาคือจำได้อ้าย
<laughs>
เนาะ พี่น้องครับมันจำยากอยู่เด้นี่ถ้าเฮาบ่มีประสบการณ์
อ่า
อ้ายแล้วตัวเฮาแล้วนี่พี่น้อง
ลงรับแร่ นกยิบชะนีไข่
สนี่ใครก็มี
ครับนกยิบนี่แหละคันจำบ่ผิด
นกจิบ
<laughs> นกชะนีไข่
เออ
เออบ่ได้หดน้ำ
ตั้งแต่เลาะมามีต้นนี่บ่งามหน่อยเนาะ
ต้นนี้คือใหญ่ใหญ่คือไอ้ให้ญ่ใหญ่ตั้งแต่ข้างบนลงมา
โอ อืมๆครับเป็นต้นใหญ่หน่อยเนาะเคลื่อนไหว
มัน ครับ
สายพันธุ์ยังไงนี่
คิดว่าน่าสิเป็นนกยิบคันจำบ่ผิด <laughs>
นกยิบอู้เอาหลายสายพันธุ์ปานนั้นหน่อยเนาะ
ครับตัวนั้นชะนีไข่
สนีไข่
ครับ
พี่น้องครับอยู่นี่ติดห่วยติดห้องนี่ห่วยได้นี่พี่น้อง
ชะนีไข่ตัวนี้
เป็นคลองน้ำไหลหน่อยเนาะ
ครับ
เบิ่งอุ้ยต้นนี่แม่
ชะนีไข่
ปาด
สองปีเศษๆตัวนี้
สองปีเศษๆ
ครับปลูกปลูกหลังข้างบนอีกมัน
เฮ็ดจังได๋ผมสิได้คืออ้ายแนวนี้จักต้นสองต้นก็ยังดี
ปลูกคนละรุ่น
สิได้มาเอาสูตรปุ๋ยนำได้อ้ายนี่
ครับ
เบิ่งพี่น้องครับนี่
ตัวนี้ก็ง่ายมาก
ง่ายมากคือกัน
มันเป็นคือนางแท่นนะ
<laughs> มันเป็นคือนางแท่นบ่ใหญ่จักเทื่อ
บัด แม่นบัดเอามาปลูกนี่ผัดใหญ่บัดนี่อ้าว
อืมเพิ่นมักทำเลนำละน้อยเนาะ
แสดงว่าเป็นน้ำดิน
ครับ
ครับ
เป็นน้ำดินน้ำพี่น้องครับ
ง่ายมาแต่ข้างบน
เบิ่งพุ่นต้นน้อยๆสองต้นที่ว่าปลูกที่หลัง
ปลูกที่หลังหมูเลยตัวนั้น
ในทั้งปีแล้วบ่อ้ายนะ
ถึงล่ะ
โอ้ย
ประมาณปีนี่ละ
ครับ
ประมาณปี
เอ้า
พี่ร่องกองก็มี
ลอกกองก็มีเฮ้ย
<laughs> อันนี้ร่องกอง
ภาคใต้ลุบแล้วภาคใต้ดีภาคอีสานเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวปาน
ตัวนี้ร่องกอง
พี่น้องครับ ล่องกล่องนี่ต้น
สองต้นร่องกองสองต้นมะพร้าวน้ำหอมก็มีหมาก
อืม หลักๆเลยนี่คือ พืชอนาคตเฮาก็มีน้อยเนาะ
ครับ
เป็นหมากเป็นทุเรียนนะครับพี่น้องครับพืชอนาคตของอ้ายเพิ่น
ครับ มะพร้าวก็มีปลูกอยู่ส้นมะพร้าวกะทิก็มี
บักพร้าวก็มีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทำทำเลรอบๆนะฮะ ในหัวในสวนพิกัดอยู่นี่
บ้านไร่ผู้จอง
บ้านไร่ผู้จองครับพี่น้องครับตำบล
อำเภอน่าจะรวยตำบล
น่าจะรวยอำเภอน่าจะรวยหน่อยเนาะ
น่าจะรวยครับ ครับ
เอา พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เป็นสอง อี พี นะฮะ เดี๋ยวเบาทัดสิบินมุมสูงให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับสำหรับอ้ายไส้ที่ ให้นะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวหอดหัวหอดสวนนะครับพี่น้องครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเบาทัดและ นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ที่ได้เบิ่งได้ชมนะฮะผู้ใดสนจิตสนใจอยากมาเยี่ยมยามถามข่าว นะครับอ้ายไส้เพิ่นเดี๋ยวเบาทัดที่ใส่พิกัดให้ใส่เบอร์โทรให้นะฮะ สอบถามเกี่ยวกับปุ๋ยหน่อยเนาะ
ครับปุ๋ยฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบก็มี
กะ อุ้ยแนมไปใบเหลื่อมหน่อยเนาะ
ครับ
เบิ่งแนมไปใบมันเหลื่อม
ใบสี่เหลี่ยม
โอ้ยางมาจนเมื่อยเอ้นี่จากถนนไงมานี่ไอ้
ไอช่วงช่วงนี้ฉีดแค่ฮอร์โมนนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ย
ครับ
<laughs> ใบยังเหลื่อมอยู่
ฉีดแต่ฮอร์โมนบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ครับปุ๋ยปุ๋ยมันเบิดนะ
ครับ
ยังรออยู่เคลียร์กันอยู่
ปุ๋ยทางดินเบิด
ครับปุ๋ยทางดินเบิด
ใส่ฮอร์โมนอย่างเดียว
ครับ ยังสั่งอยู่ยังถ่าอยู่ตอนนี้
โอ้โห
ถ่าปุ๋ยอยู่ทางดินอยู่
เบิดคำบรรยาย พอใจหลาย มักทำเล พ้องกันครับพี่น้องครับ เอา ขอบบุญขอบคุณนะครับอ้ายไส้หลายๆหน่อยเนาะ
ครับ
ฝากถึงพี่น้องในอ้ายผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากทำคืออ้ายแล้วก็ สนใจเกี่ยวกับฮอร์โมนของเฮาจังซี่นะ
ไอ้ผู้ใด ปลูกบ่ว่าทุเรียนบ่ว่าพืชทุกชนิดต้องการปุ๋ยหรือว่าฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ครับ ครับผม เบอร์เฮาเบอร์ยังไงจำได้บ่
เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม แปด
ครับ
ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ครับ
ครับ สุดท้ายนี่บ่าวทัดขอขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อที่ให้
ครับผม
เยี่ยมยามทำข่าวที่ให้โอกาสได้มาเยี่ยมยามเฮาฮอดสวนนะครับได้นำความรู้เสนอต่อสายตาพี่น้องเพิ่นนะฮะขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายๆครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ